ผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธภาสิทตปูชาระเฮปูชยโตมุตเหยะนิจะซาวเกปะปัญจะสมติกันเตปินโนโซกะปริตเะเวเตตานิเซปูชยโตนิบุเตอนุโตพเยนาสกาปุญญงังสร้างฆ่าตุงอิเมตรตรมปิเกณจิ แปลความว่าเมื่อบุคคลบูชาคนที่ควรบูชาอยู่คือพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ข้ามพ้นปะปัญจรรนจะทำวงเล็บในวงเล็บเครื่องเนินช้าเสียได้แล้วข้ามพ้นความโศกเลยความร่ําไรรำพันได้แล้วเมื่อบ,บุเมื่อบูชาบุคคลเช่นนั้นอยู่ผู้ดับสนิทแล้วผู้ไม่มีภายในที่ไหน บุคคลย่อมไม่อาจนับบุญได้ว่าบุญนี้มีประมาณเท่านี้อธิบายความจะพรรณนาคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าสี่ประการคือหนึ่งผู้ข้ามพ้นปะปันจะทำได้แล้วสองผู้พ้นความโศกและความร่ําไรราพันได้แล้วสาผู้ดับสนิทแล้วสี 4. ผู้ไม่มีภายในที่ไหนไหน ปะปัญจธรรมนั้นทรงหมยายอักกิเลสสามประการคือตัณหาหนึ่งมานะทิมานะหนึ่งทิฏฐิหนึ่งกิเลสทั้งสามประการนี้เรียกปะปัญจธรรมเพราะทาให้เนินชา้าวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏไม่อาจข้ามทางกันดานหรือวาตาสงสารไปได้กิเลสสามประการนี้เรียกคาหะก็มีคาหะแปลพูดแปลว่าผู้ยุดไว้ดึงไว้เหนี่ยวรังไว ตัวอย่างในอนัตตะลักคณะสูตรแสดงคาหะทั้งสามประการคือหนึ่งเอตังมะมะเท่ากับนั่นของเราเป็นตันหาคาหะสองเอโซะมัสมิเท่ากับเราเป็นนั่นจัดเป็นมานะคาหะสามเอโซเมอตาเท่ากับนั่นเป็นตัวตนของเราจัดเป็นทิถีคาหะ ตัณหาคือความริ้นรนจับฉวยสิ่งต่างๆโดยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่านั่นของเรานี่ของเรามานะคือความทนนงตนว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขาทิฏฐิคือความยึดมั่นในความเห็นในตัวตนว่านั่นคือตัวตนของเราพระศาสดาตรัสว่าปุตตามัติิธนะมัติิอิติบาโลวิหันญติอตาหิอัตโนนัติ กุตโตปุตตากุตโตธนังคนเขาเดือดร้อนว่าบุตรของเราทรัพย์ของเราความจริงแล้วต้นของตนก็ไม่มีแก่ตนบุตรและทรพัพย์จะกมีได้อย่างไรพิจารณาตามปรัชญาสายสุญญาวาตและโยคาจารพระพุทธภาสิตญ์นี้ยืนยันความเป็นอรัตาและสุญญาตาแห่งสิ่งทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีโดยตัวของมันเองที่เห็นว่ามีพระตัณหาอุปทา,านเข้าไปจับต่างหาก เมื่อยังมีตัณหาอุปาทา,านอยู่ความโศกความรำพันบ่นเพอถึงก็ตามมาพระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหรันละตัณหาและอุปทา,านได้แล้วจึงไม่มีความโศกความร่ําไรรำพันอันเป็นผลของตัณหาอุปทา,านอีกต่อไปตัณหามาณทิฏฐิของท่านดับสนิทแล้วจึงเป็นผู้ไม่มีภัยในที่ไหนไหนหมดความรักความชังภัยก็เป็นอันหมดไปด้วยสมดังพระพุทธพจน์ว่า ปิยโตชายเตโซโกปิยโตชายเตพยังปิยโตวิปปมุดตัสสะนติโซโกกุโตพยังพระบาลีว่าเตมาโตชายเตโซโกก็มีววความว่าความโศกและภัยย่อมเกิดจากความรักและสิ่งที่รักเมื่อพ้นจากความรักและสิ่งที่รักแล้วความโศกและภัยจะมีได้อย่างไรภัยนั้นตามตัวอักษรแปลว่าสิ่งที่น่ากลัว พระเจ้าไม่มีสิ่งที่น่าที่สิ่งที่ทรงกลัวสะทกศฐานพระโลมาราบสนิทในที่ทุกแห่งไม่ทรงกลัวสิ่งใดเพราะกิเลสอันเป็นเหตุให้กลัวได้ทรงละเสียแล้วการบูชาท่านภูมีคุณควรบูชาดังกล่าวมาใครๆไม่อาจคำนวณผลได้ว่าประมาณเท่าใดคือมีมากเหลือประมาณเช่นการบูชาของนายสมนมาลาการการบูชาของนางปัญจป,ปาปานางอุม,มาทันตี แงเละเปิดเรื่องเหล่านี้ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในสาระสําคัญแห่งมงคล38ข้อว่าบูชาคนที่ควรบูชาและกระถาว่าโดยทานมงคเลปิดการบูชาท่านผู้คนบูชามีสองอย่างคืออามิสบูชาหนึ่งปฏิบัติบูชาหนึ่งการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของเช่นดอกไม้ทูบเทียนเครื่องสักการะอื่นๆและการให้อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและยาแก้โรคเพื่อบูชาคุณเรียกว่าอามิสบูชาแปลว่าบูชาด้วยอามิส การปฏิบัติตามคำสอนของท่านผู้คนบูชานั้นเรียกว่าปฏิบตับติบูชาในสองอย่างนั้นพร,พระพุทธเจ้าทรงยกย่องปฏิบตับติบูชาว่าเป็นเยี่ยมเพราะสามารถทําตัวให้พ้นจากทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงเมื่อพระพุทธเจ้าจวนจะอุปทานทรงปรองพระชนมายุสังขารแล้วที่สุดทั้งหลายตา่างก็โศกเศร้ารำพันถึงพระองค์แต่มีพระสองรูปเศร้าาวกไม่ยอมชนุมรำพันถึงพระศาสดาพระสองรูปนั้น รูปหนึ่งชื่อธรรมารามอีกรูปหนึ่งชื่ออัตะดัต t ะพิสุทั้งหลายอื่นเห็นอาการของทั้ง,งสองแล้วนำความไปกรบทุนพระศาสดาว่าเมื่อพระองค์ปรงพระชนมายุธสังขารแล้วพิสุทั้งหลายต่างสนทนากันเป็นกลุ่มๆอะไรในการที่พระองค์จะต้องปรินิพพานในอีกสี่เดือนข้างหน้าแต่พระธรรมารามและพระอัตะดัต t ะไม่มีอาการโศกเศร้าเสียใจเลย ไม่ร่วมสนทนาถึงพระองค์กับพิสุทธาอื่นพระศาสดาให้เด็กพิสูตสองรูปนั้นมาเฝ้าตรัสถาว่าเหตุไรจึงท,เทาเช่นนั้นพิสู์ทั้งสองรูปกล่าวทูลเหมือนกันว่าข้าพระองค์บวชในศาสนาของพระองค์อุทิตพระองค์เมื่อทราบว่าพระองค์จากพระนิพานในอีกสี่เดือนข้างหน้าข้าพระองค์คิดว่าควรจะต้องรีบทําความเพียรเพื่อทําที่สุดแห่งทุกข์ก่อนที่พระองค์จะพระนิพานเพื่อเป็นการบูชาพระองค์ให,ให้ให้ทันตายเห็น เพราะเหตุนี้แหละข้าพระองค์จึงไม่เที่ยวไปเป็นกลุ่มกมกับพิสูุทั้งหลายไม่เศร้าโศกรำพันถึงพระองค์อย่างพิสูุทั้งหลายพระเจ้าข้าพระศาสดาทรงสับแล้วตรัสยกย่องพิสูนสองรูปนั้นว่ามีความคิดดีและกระทําการสิ่งที่เป็นการบูชาพระองค์อย่างยิ่งพิสูจนใดต้องการบูชาพระองค์ขอให้ทําอย่างพิสูจนสองรูปนี้เพราะบูชาด้วยการปฏิบัตินั้นชื่อว่าเป็นการบูชาอย่างสูงการบูชาคนที่ควรบูชาหรือสถานที่อันควรบูชา นั้นท่านจัดเป็นมงคลอย่างหนึง่งมีผลไพศาลนับไปได้แก่ผู้บูชาพระศาสดาตรัสเรื่องนี้เพราะทรงปรารบเจดีทองของพระกระสับกระสบทศพลมีเรื่องย่อด,ดังนี้เรื่องเจดีทองของพระกรสบทศพลสมัยหนึ่งพระตถาคตเจ้ามีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นพุทธบริวารเสด็จออกจากเมืองสาวัตถีสู่เมืองพารณสีโดยลําดับ เสด็จถึงเทวสถานแห่งหนึ่งใกล้บ้านโตทยคามในระหว่างทางทรงแวะประทับใกล้เทวสถานแห่งนั้นรับสั่งให้พระธรรมพันธาคาริกไปบอกพราหมณ์ซึ่งกำลังทำกัศกรรมอยู่ในที่ไม่ไกลนักมาเฝ้าพระธรรมพันธาคาริกนั้นหมายถึงพระอนุนผู้เป็นขุนคลังแห่งพระธรรมผู้เขียนพระศาสดาตรัสถามว่าพราหมณ์ท่านคิดว่าสถานที่นี้เป็นอะไร ข้าแต่พระโคดมพราหมณ์ทูลตอบข้าพเจ้าคิดว่าที่นี้เป็นเจติยสถานตามประเพณีของข้าพเจ้าจึงไหว้เจติยสถานนั้นคือสถานที่เคารพกันมาตามประเพณีพระศาสดาตรัสให้เขาชื่นชมว่าดีแล้วที่ท่านไหว้เจติยสถานแห่งนี้ภิกษุที่ตามเสด็จเกิดสงสัยว่าเหตุไรหนอพระตถาคตเจ้าจึงทรงสนับสนุนการไหว้ หรือบูชาเทวสถานพระทศพลมีพระประสงค์จะทรงแก้ข้อสงสัยของพิสูจน์ทั้งหลายจึงตรัสเทศนาคติการสูตรมงเล็เปิดคติการสูตรปรากฏในมัชิมะปัญนาตพระไตรปิฎกเล่มสิบสาทรงแสดงถึงเรื่องที่พระองค์เป็นโชติปาละมานพในสมัยนั้นกับคติการอุบาสกในสมัยของพระกสพพุทธเจ้าองเล็ปิดแล้วทรงเนรมิตพระเจดีย์ทอง ของพระกสบทศพลท,ทั้งสูงและใหญ่ให้ปรากฏแก่ตาของมหาชนแล้วตรัสกับพราหมว่าการบูชาซึ่งบุคคลที่คนบูชาอย่างนี้เป็นการสมควรแท้ดังนี้แล้วทรงแสดงถูปราระหะบุคคลสี่จำพวกถูปราระหะบุคคลคือผู้ควรประจวบอัติไว้ในสถูปเป็นที่บูชาของมหาชนคือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพ,พุทธเจ้าพระอาหารหันตสาวกและพระเจ้าักพดิราช ทรงแสดงเจดีสามประเภทคือสรีระเจดีหนึ่งอุเทสิกะเจดีหนึ่งบริโภคเจดีหนึ่งวงเล็บเปิดสรีระเจดีคือพระบรมสารีริกธาตุอุเทสิกะเจดีคือรูปเคารพบริโภคเจดีคือเครื่องใช้ของท่านเหล่านั้นวงเล็บปิดแล้วตรัสพระคาถาว่าปูชาระเฮปูชยโตเป็นอาทิมีนัยยะดังพนานามาแล้วแต่ต้นถามาว่า ผลของทานและอาปจาญากครมวงเล็บเปิดการทําความเคารพนับถือวงเล็บปิดของผู้ทําแก่พระพุทธเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่และผู้ปร,รินิพพานแล้วต่างกันอย่างไรตอบว่าเมื่อมีจิตเสมอกันผลย่อมเหมือนกันสมดังที่เท้าสากาเทวราชตรัสไว้ในวิมานวัตถุว่าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็ดีนิพพานแล้วก็ดีเมื่อจิตเสมอกัน ผลของกรรมนั้นย่อมเท่ากันเพราะใจเลื่อมใสสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติเมื่อจบเทศนาพรามนั้นได้บรรลุโสดาปติผลพระเจดีย์ทองสูงตังโยดได้ตั้งเด่นอยู่ในอาคารตลอดเจ็ดวันมหาชนพากันมาบูชาพินันมากตต่อมาคนทั้งหลายมีความคิดเห็นต่างกันออกไปพระเจดีย์ทองจึงหายไปพระเจดีย์ศิลาใหญ่ได้มาแทนที่ตรงนั้น